เออค้ายังค้าคาดยัง
อะไร
คาดยัง
นี่ยังหล่อ ทำไมมันดังจังวะ
มันออก
มามา เริ่มเริ่ม
ไปไปไปคุยกับเอลก่อน
พี่ผีมันจะไหว้เราตลอดเวลาเลยใช่ป่าวะ
อืมมันก็เดินมันก็เดินไปเดินมาแต่มันหลบง่ายเราเราก็เหมือนหนูอะตัวเนี้ย
มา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 
เออ
ให้จินตนาการว่าเราเป็นแค่หนูตัวหนึ่ง
มึงพูดแบบนี้กูรู้นะมึงดูที่นั่งมันดิ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่างเอ้าอยู่ข้างบนเหรอ ฝ่ายคู่
ไอ้เขียนมึงพาไปตายเว้ย
โอ้เกี่ยวอะไรกับกูเขียนมาเอง
มึงระวังด้วย
แล้วแล้วไอ้ไอ้คนจอยมาสองคนนี่มันไหวไหมนะ
นี่มันมาแค่คนเดียวมันจอยมาแค่คนเดียว
เอา เดี๋ยวนะทางไปเอลอยู่ไหนอ๋อนี่
อุ้ยที่ตกใจมันอยู่ด้านล่าง
เอ้า ไม่ใช่ดิโอ้โหแอบไม่ทันบ้า
มันอยู่ด้านล่างมึงระวังนะ
อืม
ใช่
เอ้า
โดน เฮียไม่ได้
มันไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปไปไป
กูคุยกับเอลแล้วคุยกับเอลแล้ว
เอ้า โอ
เอ้ามันอ้อกอ่ะ
อดเลย
ทำไมวะ
คุยกับเอลแล้ว
อีมันอยู่ด้านล่างมึงระวังนะ
จะลุยสักหน่อย
ไป
ไอ้ตัวมันใช่ปะวะ
ไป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 
นี่ไงได้ได้ที่ดับไฟแล้ว
ไปดับไฟไปดับไฟกูล่อม
มึงมึงต้องเปิดเครื่องด้วย
การมันติดกำแพง
ตรงไหนวะ
เอ้า อะไรวะ
เฮียมันอยู่ตรงกูมันติดกำแพงนี่เนี่ย
ยังยังยัง
เครื่องเครื่องไหน
ยังไม่เห็นเลยมันมาได้ไง
เครื่องที่อะไร
มึงมึงก็หาดิเครื่องแถวนั้นน่ะ
มีเหรอ
มีดิ
ถามก่อน
หน้าบอกมันก็ดับปีอะ
เออดับแล้ว
นี่ไงเนี่ยเครื่อง
คุณต้องทำอะไรต่อนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันวาร์ปได้วะ ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ยังไม่อยู่เลยนะ
เปิดเครื่องแล้วทำไงต่อกัน
ก็ก็ดับไฟไงแล้วก็ จริงๆจริงๆมันต้องขึ้น complete แล้วนะเท่าที่ดูมา
ไปตรงไหน
ทำไมไม่ขึ้นวะ
เออเราก็เปิดเครื่องแล้วนี่
เล่นเล่นทุกวิถีทางแล้วบอกเลย อ๋อเอาเชือก
กดอี รัวๆแล้วเนี่ย
เอาเชือกเปล่าวะต้องทำให้ครบขั้นตอน
เออเดี๋ยวขึ้นมาได้ก่อนนะ
น่าจะขึ้นไปชั้นสอง
อ้าวชิบหาย
อันนี้เอาเชือกเอาเชือก
แล้วไงต่อวะ
มาวะ
หลบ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 
โอเค
ไงต่อครับ
ไม่รู้ ทำไปเรื่อย
งั้นเดี๋ยวกูดูคลิปให้ เบาๆเสียงหน่อยนะเดี๋ยวไอ้นี่อยู่ ได้แบบพอพอพอขึ้นตรงนี้แล้ว มันจะขึ้นพูด
เนี่ยกูได้ control มาแล้ว
โอ้ยมันเก็บเครื่องบินเยอะจังอะ
การ์ดการ์ดกูถือ control อยู่ดูดิ
ๆอ่ะ
เฮ้ย
อย่างเท่ใหญ่ไอ้เหี้ยมุมมองแม่ง
มันมาปะวะมันมาปะวะ เฮ้ยแม่งมาตายหาหมด
เออเอาของไปให้เอลมั้ง ไม่รู้
มันมาปะวะ
ไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยเครื่อง control มันใหญ่ชิบหายกูมองไม่เห็นทางอ่ะ
เออมันให้ไปดับไฟที่รถดับไฟอ่ะที่รถแม่งไฟไหม้อยู่อ่ะ
ไม่ไม่ดับแล้ว
อ๋อ
ลลองดู
ดู
อ่า
เอาไปไอ้ทางโง่
มันมันเอาเปล่าวะ
โอ้
ไม่เอา สุดยอดเรื่องมากมาก
ไงอ่ะ
อุ้ยเหี้ย ไม่ไม่ต่อหน้าต่อตา
อ่ะเปิดเสร็จแล้วไงต่อ
กูกำลังเดินออกไปแม่งอยู่หน้าประตู
ได้เปิดมามันของการเก็บ
อ๋อมันมีให้เก็บไหมเนี่ยว่า อ๋อยังไม่ได้
อ่าได้ control ได้ลองได้
ต้องเอาแบบให้ก่อนนะ
เดี๋ยว
กูเห็นคนนะอยู่ดีมันก็เก็บของได้เลย
นึงนะ มันมีอะไรที่เอ่อที่เราอะ
กูดูในคลิปเนี่ยมันไม่บอกกันเลยนอกจากของมันทำมันนั่นเสร็จอะ
จะเลยแล้วชาตินี้จะเล่นผ่านไหมเนี่ย
ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยกูแล้วไม่ขาย ไอ้ตึกนั้นผมแม่ง
อยู่ดีมาดูมัน
เอา control ทำอะไรเนี่ย
บุ้งโบเนี่ยมันมีรถเลยอะ ทำปัดขี่รถโคตรเจ๋ง
ซานต้าไม่ใช่เหรอ
ทำปัด
ไม่มึงเลือกบันไดมาเลยอะ
มันอยู่ไหนกูอยู่โอ้ย
เดี๋ยวมันมันทำไงถึง complete ได้เลยวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ตรง ตา อุ้ย อุ้ยกัดระวังกัด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มันอยู่ตรงเก้าอี้ด้านหน้า
มันขึ้นมาบ่อยไหมเนี่ย
ไปหมด
มันลงมันลงไปใต้ดิน
เฮ้ยมึงระวังมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ มันไม่ได้ล่าแบบถาวร
ห้องอาหารมันอับปีมากเลยกูบอกเลย อุ้ยเหี้ยผีมันเห็นกูดีนะกูเข้าใต้โต๊ะทัน
โอ้ไม่มีที่แอบเลย
โอ้กูสิเอวหน้าเออไอ้เหี้ยกูบอกเหี้ยเลย
มึงเดินวิวเกิน เอากูอยู่ด้านหลังมึงมึงไม่เห็นกูด้วย เอ๊ะยังมากลับมาหากูอะ เฮ้ยเดี๋ยวกูรอให้มันอยู่มันอยู่แต่ตรงโต๊ะอาหารน่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอรอไว้รอไว้เดี๋ยว
น่ะเนี่ยกูเดี๋ยวกูรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกัดระวังไอ้กัด
จะหงุดหงิดทำไม
มึงระวังเพื่อ
อ๋อนี่ไง ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ นึกว่ามีของให้เก็บ
เฮ้ยมึงระวังนะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้โหชัดเจนไอ้กัดกัดมาออกมาด้านนอกที่มึงไปโว้ยกัดระวัง
แอบอยู่แอบอยู่
เขียน
มันตามมาหากูมันตามล่ากู วิ่งไหวใช่ป่ะ
โอ้ยมันมันเห็นอีกเจริญ
เขียนต้อง
มันเล่นไงวะเนี่ย งงจริง
อ้าวเหี้ยพี่น้องไม่ถามกู
ใช้ control ใช้เชือก แล้วก็ ไฟก็ดับแล้ว เหลืออะไรวะ
เขียนตัวเอง
โอ้มาก็ใส่ทำไมมันยังไม่ได้
ลงมาข้างล่าง
มึงระวังนะเดี๋ยวโดนผีนี่ เล่นแต่กูดูคลิปมันนะแต่มันพอมันดับไปเสร็จ กูดูตั้งแต่ต้นคลิปก่อน
มันต้องเก็บอะไร ตั้งแต่เริ่มเปล่าไม่รู้
เปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
อยู่ไหนอะบอกเถอะ
ถ้าเราชนะ
อุ้ยมันเห็นมันเห็น ควันแล้ววะเนี่ย
โอ้ยมาคุยกับเอลอีกรอบเว้ย
มันวาร์ปได้เหรอ
ไม่ไม่พอพอพอดับรถไฟฟ้าคุยกับเออ
อ่าฮะเดี๋ยวเข้า safe zone ก่อนไม่ไหวแล้ว
ก็ผีติดบั๊กโง่อะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดขวัญเห็นหน้าประตู นี่มึงใครก็ได้วงไปด้านหน้าแล้วมาคุยกับเอลอีกรอบ
มานึงนะ เราไม่มี control แต่ว่า ช่องมันต้องเอาไอ้
เรามี
มันต้องเอาไอ้สามสามเปอร์เซ็นต์ให้เต็ม
ด้านล่าง นี่ไงผีมาหากู
มันต้องมันมีอะไรต้องทำอีกวะ เอา
เฮ้ยไอ้การ์ดจะบอกนายว่าผีมาตอนแรก
มันอยู่นู่นเหรอ
หน้าประตูนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยจุดของแม่งไอ้เหี้ย
ต้องลงไปห้องข้างหน้าคุยกับเอลอีกรอบอ่ะ มันจะบอก thank you อยู่
เดี๋ยวนะแล้วเราในคลิปอ่าเขาจุดไฟเสร็จแล้วจบข่าวไปปะ
กัด มึงมึง ไปแล้วห้องรถไป เราลงห้องรถไปถ้าผีมาเดี๋ยวกูบอกแล้วมึงค่อยลงด้านล่างอะ ว่ามึงจะว่าผีกู
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลงไปดู
มันลงมาจากชั้นด้านล่างแล้ว
จะตามมันไปเหรอต้องแอบให้ทันนะ
เหี้ย เสียวด่ากันเดียว อุ้ยขี้กัดกูตกใจหมด
จำสแกร์
โอ้ที่โดนผีจำนะโดนมึงจำอ่ะ
โน
เฮ้ยมึงระวัง
เอ้ย เอาเข้าแอบแอบดิเอาเอาค้างเอา
ตามกูแทนในกัดไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนทอยศ
อะไรคะ
อุ้ยชิบ
มันค้าง ไปยังวะ
ผีมึงเวงกูสองห้องเลย
เฮ้ยเอ้ยลงลงได้ลงได้
ตกใจหมด กูเพิ่งรู้ว่านะว่ามันจะไม่เข้าห้องรถเลย
เอ้ยมันขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เออแมวไม่อยู่หนูล่าเริง
กูเหี้ยมันเดินผ่าน
เอ้าทางตันเดี๋ยว
แล้วมันก็เก็บของไปเป็น
เออไง
ไว้ ก็บางใครก็ได้
ต้องทำที่อะไรเนี่ย
ยังคุยไม่ได้เลยเนี่ยอ่าทีนี้
อ้าวผียืนนิ่งโง่อยู่อะ
เอาก็พอแบบดับรถนี้เสร็จอะดับดับไฟอันนี้เสร็จ
อ้าว อ้าวผีวะ
อุ้ยเหี้ยผีมันมาขึ้นมาข้างบน
ไอ้มันวับต่อหน้าเลย
มาได้
เดี๋ยวนะขอขอคิดก่อน อ่าดับไฟเก็บ control เก็บเชือกแล้วไอ้สามไอ้ดับไฟสามสามเปอร์เซ็นต์มันไม่จบ
เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ฉันรู้เก็บเชือกมาน่ะ
อ่าเดี๋ยวนะแล้วแล้วในคลิปมัน ในคลิปมันเก็บ
ไม่รู้อ่ะ
เก็บอะไรบ้างปะ
เนี่ย แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูดูก่อนตอนเนี้ยมันมีของหมดเนี่ยมันมีมันมี control มันมีเครื่อง
เออนั่นแหละแล้ว แล้วตอนมันดับไฟอ่ะมันเสร็จเลยเหรอ
นั่นแหละของไหนเดี๋ยวดูดู พอมันดับไฟเสร็จปุ๊บ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อันสาม นี่ เกิดมา แล้วมันก็ไปห้องตรง ไปชั้นล่าง
เนี่ย
เนี่ยพอมันดับไฟเสร็จมันก็ไปคุยกับเอลต่อ
ได้ไงวะ
ต้องบอกไปเอาอะไรอีกตัว
ไม่รู้ดิ อุ๊ย โหปีนขึ้นไปเลย
เออ สวัสดี
สรุปทำไงต่อ
ทำไงต่อ ไม่รู้
พอมาคุยกับเอลเสร็จปุ๊บ อ๋อ มันมันต้องเก็บ control เก็บถังดับเพลิงแล้วเก็บเชือกอะแล้วก็ไปดับดับ
ก็นี่ไง
เอ้า
ต้องกูดับไฟอีกทีเว้ยไฟมันยังไม่หมด
อ๋อต้องถือถังเหรอ
มึงต้องหยิบไอ้นี่หน้าหน้าโต๊ะของอันนี้มาไปด้วยนะเว้ยหยิบไปหน้าโต๊ะอะ
เออเดี๋ยวไป
เอ้ยไปใครก็ได้ไปคุยกับเอลที
ไปไปรับ quest ต่อ ไปรับ quest ต่อไปหนึ่ง
ไฟกูกูก็ว่าเอ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นสักทีวะ
โอ้ย มันมามันมา
จัดกัดอยู่ ไม่วะ
อุ้ย แสดงว่าต้องดับไฟหลายรอบ
กูว่า
ใช่ไหม
เออใช่มันดับไฟสองรอบ
เออ เออแล้วทำไมตอนเราไปดับมันไม่ได้วะแปลก
ตกใจมาก
ดับสองรอบไงต้องไปดับอีกรอบเนี่ย
เออ control control อะไรน่ะ
ก็ใช่ไงเราไปดับสองรอบอะนะ
มันขึ้นให้กดอีกนะน่าจะสามรอบมั้ง
เดี๋ยวมันนึงมาหาเอลอะ
เออมัน quest ต่อไปน่าจะให้เก็บตุ๊กตานะนั่นไง
สิบ สิบ สิบเก้าตัว
อุ้ยกูเดินตามหลัง
ไม่ใช่ตุ๊กตาดิ ยังไงเราเก็บได้อันหนึ่ง
เออ เออมันเรียกได้หมดเหมือนกันหมดแหละ
ระวังนะมันอยู่
นู่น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 อันนี้อันนี้อันนี้
เอ้า
เออ ตาย
ไม่ได้มองทาง เออแต่เก็บตุ๊กตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันยาก
ต่อไป ไม่ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ไม่
มัน
ฟังให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูด
มันโทนอยู่ตรงไหนวะ
จะบอกว่า
นี่ไงเอ้ยมัน เออว่าว่าว่า
จะบอกว่ามันยากไอตอนด่านท้ายก็คือเก็บกุญแจจากไอแคมปัสเนี่ย
ต้องรอให้ผีติดบั๊กเว้ยกัสรอให้ผี warp อ่ะ เคยเห็นปะตอนผีกำลัง warp มันจะยืนนิ่งเว้ย
อ่าฮะ
ต้องแอบเว้ยมันต้องแอบแบบแอบมาแบบแอบเลยอะ แอบไม่ให้มันผีรู้อะนึกว่าผีแบบผีแบบไม่มีใครเลยอะ
อ่าฮะ
นี่นะกูเก็บได้เจ็ดอันแล้ว
อืมได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เนี่ย ง่ายออกมา อุ้ยตกใจหมด
ได้สิบเอ็ดอันแล้ว
แย่แล้วโดนเราโดนล่าแล้ว
ว่ามึงดูเกมมันทับ
อุ้ยหวัดดีชากุ
ไม่เอาไม่กูดิเกิด ไม่เอา มันใจหมด
ข้างบนมีอะไรให้เก็บบ้างวะเนี่ย
มีมีเยอะเขาเก็บข้างบนหมดแล้ว นี่ไงได้สิบสี่อันละ
เฮ้ยระวังนะด้านบนผีต้องวาร์ปได้ แล้วมันจะวาร์ปมา
รู้รู้รู้
ในห้องนอน
อ่าหาไม่เจอเลยเนี่ย
เอา
ไอ้นี่ปะ
ไฟออกลอส
เจอแล้ว
อ
เอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยม
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวนะ
น้ำไม่มีเลย
โหนึกว่าจะไม่ล่าล่าเฉย
โอ้ย
เฮ้ย นะครับ
ไงเจอแล้ว นี่ไง
อ่า
โอ้
ไม่มี
ตอนนะครับ มันจะมีอยู่ห้อง
ไอ้การ์ดมันออกมาข้างนอกนี้ได้ ไม่ได้
ได้
ไอ้การ์ด
จีจี
การ์ดล่อมาตอนไหนวะ
รออะไรเราเราเพิ่งโดนเนี่ย
เลือดเราเห็นเลือดด้วยเลือดอะไรนะ แต่เลือดซานตาคลอส
กูนึกว่ามึงเก็บเครื่องบินไป ผีมันมาเวงแน่เลยนะ
เหลือ
กูยังไม่ได้เก็บเครื่องบินเลย
เหลือสองอัน
ตายหมด
ไหนว่ามันวะ
ชั้นล่างมีอะไรอีกไหมวะ
เอามีคนเก็บเครื่องบินแล้วเหรอ
เอ๊ะ กูเก็บแล้ว
กูเนี่ยแหละเก็บ
ก็ ไอ้ผีมันเข้าห้องน้ำมัน
เอ้า อะไรวะ
โอ้ย คุย คุยคุยแต่คุยคุย
โอ้ย
แอบแล้วเดี๋ยว
ไม่มีเลยอ๋อนั่นไงนั่นไงสุดท้าย
ยังไม่ไปตาย
เอ้ยไม่ใช่อันสุดท้ายเฮีย
อุ้ยเขาแอบมา
มันลงมาใช่ปะ
ตั้งนานกูเพิ่งเจอ เฮ้ยอีกอันยืนได้
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นตุ๊กตาใหญ่ๆอะมั้ง
อุ้ยไม่ใช่หรอมั้ง
ไปแอบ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 
จะเป็น
ลงมาเลย
ข้างหลังปะเนี่ย
อ้าว
เข้าดิ
อ๋อ เรารู้แล้วที่ไหน เราจำได้ว่าลงรถมันมีอยู่อันหนึ่ง เราเก็บไปแล้ววะ อ๋อมีคนเก็บไปแล้วน่าจะมีอยู่อันหนึ่งแหละ
ก็มีแค่เราอยู่สามคนนะไอ้นั่นมันออกแล้ว
ใช่
อืมมีอะไรให้เก็บอีกวะ อ่า
หาเอล
อ่ะ quest สุดท้ายและท้ายสุด
เป็นที่เอ่อ โหดร้ายสุดในโลกอะ
เราเราก็อยู่ชั้นใต้ดินเนี่ยแหละ
มันให้ทำอะไร
อ่าล่อแคมล่อแคมปัสแล้วก็หยิบกุญแจจากตัวมัน
ผีพิษมันมันชื่อแคมปัสเหรอ
แคมปัส เนี่ยมามาหลบในรูรูใต้ดินเนี่ยแล้วก็รอมันมา อ้าว ตายเรียบเลยเหรอ อ๋อยังอยู่ โอเคมันมานะรอ เตรียมกด เอาเอา
ได้อะไรต่อวะ
ได้กุญแจ
ได้อย่าง
ยังเมื่อกี้ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย เอ้ยล็อกล็อกเตรียมกด ไม่เห็น ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้ยเกือบได้ไอ้เหี้ย กูได้ยังยังไอ้เหี้ยกูเกือบได้แล้ว กูรู้แล้วต้องทำไง ลงมาข้างล่างซะไอ้หนู แคมปัสขนม
เขียนแบบว่า
พื้นที่
นี่ไงเรียบร้อย ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้ได้แต่ตายไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ตาย ไม่ตายกูไม่ตาย
ผีมันไม่ยอมออก เออมามา
กูไม่มีทาง
กำลังไป
ไปไปไป let's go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  ตรงนี้ไม่ใช่
มา
นี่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 
จบ
นี่ไงเรียบร้อย
โอ้ achievement ขึ้น
ดูดูหน้าดิหน้าซันตาคลอสแบบน่ากลัว
จะปี
โอ้โหลอยได้ด้วย
ไม่อยากเข้าลอยไปด้วย
ซานตาคลอสหรือหรือเทพเจ้าเนี่ย
ซูเปอร์แมน
จะขอไป
อ่านี่ก็เป็น
ได้
ฉากจบ
ดูกวางดิ
แล้ว ได้แค่ achievement
ได้ดิ อ่ะส่วนส่วนทางของไนท์แมร์ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่น โคตรยากเลย
ว่าเออเราไปเล่นในนี้กันอีปีนั่นอะ
นะ ใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบสามนาทีในการผ่าน
เออเล่นแบบ เล่นแบบที่กัดบอกไหม
ถ้าไม่รวมตัดด้วยนะ
เล่นแบบที่กัดบอกมา
เออถ้ารวม
มาเมื่อเช้าไหม
อ่ะจบข่าว
เฮ้ย